ก็สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะสำหรับวันนี้ที่ใครเข้าเรียนไม่ทันนะคะครูหน่อยก็จะมาทำคลิปย้อนหลังให้ดูนะคะ วันนี้ครูหน่อยได้สอนการลงน้ำหนักของแสงเงานะคะ ซึ่ง น้ำหนักของแสงเงาน่ะจะมีความสำคัญในการวาดภาพนะคะทำให้ภาพดูเหมือนจริงนะคะ อุปกรณ์ก็จะมีดินสอยางลบไม้บรรทัดนะคะ ดินสอธรรมดาดินสอ HB ของเรานี่แหละค่ะ แล้วก็ดินสอที่มีความเข้ม 6B หรือ EE หรืออาจจะเป็น 2B ก็ได้นะคะ ถ้าหาไม่ได้นะคะ ขั้นแรกเลยเรามาสร้างตารางนะคะ วัดความกว้างความยาวประมาณ 1 นิ้วนะคะ ทั้งกว้างทั้งยาว 1 นิ้วแบ่งเป็น 7 ช่องนะคะ สร้างในแนวตั้งนะคะ อย่าลืมเขียนหัวข้อไปด้วยนะคะ ว่าเรากำลังเรียนเรื่องอะไรอยู่ น้ำหนักของแสงเงานะคะ จากนั้นนะคะพวกเราก็ใช้ดินสอที่มีความเข้มนะคะ โดยการจับให้มือคว่ำลงไปนะคะ จะทำให้น้ำหนักมือเราเบาลง ถ้าเราจับแบบแนวเหมือนเขียนหนังสือเนี่ย น้ำหนักมือเราจะหนักเกินไปทำให้แสงเงาเราเข้มเกินไปนะคะ คว่ำมือนะคะ โดยเว้นช่องที่1ไว้สังเกตไหมคะ คุณครูเว้นช่องที่1ไว้ แล้วก็ระบายตั้งแต่ ช่องที่2 3 4 5 จนมาถึงช่องที่7นะคะ จากนั้น รอบที่2ให้เราเว้นช่องที่2ไว้ แล้วเริ่มระบายจาก3แล้วก็มาช่องที่4นะคะ จากนั้นก็ช่องที่5ช่องที่6แล้วก็ช่องที่7โดยน้ำหนักมือเนี่ยเราจะเท่าเดิมนะคะ รอบที่3ต่อไปให้เราเว้นช่องที่3ไว้แล้วก็เริ่มระบาย4 5 6 7ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะคะทำจนกว่า จะลดหลั่นลงไปทีละช่องทีละช่องนะคะ จนกว่าจะมาถึงช่องที่7ช่องสุดท้ายช่องเดียวตอนนี้5 6 7รอบต่อไปก็6 7นะคะ แล้วก็สุดท้ายช่องที่7ช่องเดียว นักเรียนจะสังเกตเห็นว่าน้ำหนักของแสงเงามันจะเริ่มค่อยๆเพิ่มความเข้มขึ้นเรื่อยๆเห็นไหมคะ จากนั้นเรามาสร้าง รูปร่างหรือรูปทรงของเรา แล้วมาฝึกลงน้ำหนักแสงเงานะคะครูหน่อยจะสร้างรูปทรงกระบอกนะคะ วันนี้นะคะ วิธีการก็เหมือนที่เราเคยเรียนมาแล้วตอนอยู่ม.1 เห็นไหมคะ ขีดเส้นแกนกลางลงมาก่อน แล้วก็ขีดเส้นนอนนะคะ ทั้งบนทั้งล่างนะคะ แล้วก็วัดระยะ ความกว้างความยาวของแต่ละฝั่งให้เท่ากัน โดยจับดินสอยังไงคะ มือจิกไว้ที่ตรง เส้นแกนกลาง แล้วก็ปลายดินสอไปที่ตรงความยาวที่เราต้องการนะคะ เมื่อได้แล้วสองฝั่งเท่ากันแล้วเราก็เริ่มแบ่งทำเป็นปากกระบอกก้นกระบอก โดยการ กะด้วยสายตาก็ได้นะคะ แบ่งขึ้นมาอีกนิดนึงประมาณ2เซนติเมตรจากนั้นเราก็ทำเส้นทะแยง จำได้ไหมคะเราเรียนมาแล้วนะคะอันนี้ทบทวนนะทำเส้นทะแยงทำเส้นแนว เส้นตรงจากนั้นก็มาร์กไว้แล้วเราก็ลากเป็นรูปกลวยเห็นไหมคะมันจะดูเป็นวงรีเห็นไหมคะเราจะได้รูปทรงกระบอกที่ได้สัดส่วนถูกต้องจากนั้นเส้นไหนเราไม่ต้องการเราก็ลบออกนะคะลบออกให้สะอาด เราก็จะได้รูปทรงกระบอกที่ได้สัดส่วนสวยงามโดยที่ไม่ได้ใช้ไม้บรรทัดเลยเห็นไหมคะศิลปะไม่ได้ยุ่งยากเลยจากนั้นเราก็เริ่มมาแบ่ง สัดส่วนให้เหมือนกับตารางที่เราลงแสงเงาไปเมื่อสักครู่นะคะโดยการ แบ่งช่องที่1ไว้นิดนึง เห็นไหมคะครูหน่อยแบ่งซ้ายขวา แบ่งส่วนเล็กๆไว้ให้เท่ากันทั้งสองฝั่ง แล้วก็จากนั้นก็มาแบ่งสัดส่วนข้างในให้ได้ ฝั่งละ3ช่องเท่าๆกันนะคะทั้งหมดก็จะเป็น1 2 3 4 5 6 7แล้วก็8แต่ว่า ช่องที่1กับช่องสุดท้ายเนี่ยเราจะ ไม่ระบายไม่ลงแสงเงานะคะเราจะ เปรียบเทียบระหว่างตารางกับ รูปทรงกระบอกเราลงแสงเงาให้เท่าๆกันเห็นไหมคะช่องที่1เราเว้นไว้ทรงกระบอกก็เหมือนกัน ทรงกระบอกก็มาเริ่มลงแสงเงาตั้งแต่ช่องที่2เห็นไหมคะครูหน่อยเขียนเลขไว้หมดเลย1 2 3 4 5 6 7ส่วนช่องสุดท้ายนั้นจะเป็นแสงสะท้อนนะคะเราปล่อยให้เป็นสีขาวไปเลย เริ่มทำเหมือนกับตารางแสงเงาเมื่อสักครู่เลยนะคะตารางสี่เหลี่ยมเราก็เริ่มลงน้ำหนักแสงเงาเหมือนกันเลยเว้นลดหลั่นลงทีละช่องรอบแรกก็1ถึงไม่ใช่1นะคะ2ถึง7ขออภัยนะคะ2ถึง7จากนั้นรอบต่อไปก็เว้น ช่องที่2มาเป็น3 4 5 6 7ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเหมือนกันเลยเห็นไหมคะนี่คือการฝึกลงน้ำหนักแสงเงา นะคะ น้ำหนักมือเราจะเท่าเดิมนะคะนักเรียนไม่ต้องไปกดมือให้เข้มขึ้นนะคะมันจะเข้มขึ้นเองโดยอัตโนมัติเพราะเราลงซ้ำนะคะเราลงน้ำหนักมือเท่าเดิม จากนั้น ไปตอนนี้ไปถึงช่องที่4นะคะ4แล้วก็5 6 7ฝึกนะคะนักเรียนสามารถทำในรูปทรงที่หลากหลายได้นะคะไม่จำเป็นจะต้องเป็นรูปทรงกระบอกอย่างเดียวใครอยากจะวาดรูปทรงกลมรูปทรงสามเหลี่ยมรูปทรงสี่เหลี่ยมอะไรได้หมดนะคะ แต่วันนี้ครูหน่อยลองเอารูปทรงกระบอกรูปทรงกระบอกเนี่ยเป็นรูปทรงกลมเหมือนกับวงกลมเพราะฉะนั้น จะต้องแบ่งพื้นที่ไว้นะคะถ้าอันไหนที่เป็นรูปทรงกลมเนี่ยแบ่งไว้ ช่องสุดท้ายไว้นิดนึง เพราะว่า นักเรียนเคยเรียนวิทยาศาสตร์ไหมคะ เวลาแสงมันตกกระทบวัตถุ มันจะตกไปที่พื้น แล้วมันก็จะสะท้อนกลับมาที่วัตถุ ตรงไหนที่อยู่มุมนั้นก็จะเป็นแสงสะท้อนทำให้วัตถุเราเป็นไงคะ สว่าง ดังนั้นมันจะไม่เข้มจนหมดนะคะ อย่าลืมนะเว้นช่องสุดท้ายไว้นิดนึงนะคะ บางๆนะคะ เห็นไหมคะ เริ่มสังเกตเห็นไหมคะว่ารูปทรงกระบอกของครูหน่อยเริ่มมีแสงเงา มีความมีมิติมากขึ้น จากนั้นด้านล่างนะคะ จะต้องเป็นแสงสะท้อน เอ้ยไม่ใช่แสงสะท้อนนะคะ เงาตกทอดนะคะ เงาตกทอดก็คือเหมือนเราไปยืนอยู่กลางแดด แล้วแดดมันส่องลงมาที่ตัวเราแล้วเงาก็จะตกไปที่พื้นนั่นแหละค่ะเขาเรียกว่าเงาตกทอดนะคะ ตรงนี้จะมีความเข้มสุดเลยนะคะ อาจจะเข้มเท่ากับช่องที่ 7 หรืออาจจะเข้มกว่าได้เลยนะคะ เพื่อให้ รู้สึกว่ารูปทรงกระบอกของเราเนี่ยมันตั้งอยู่ที่พื้น ถ้าเราไม่มีเงาตกทอดเนี่ย มันจะเหมือนวัตถุมันลอยอยู่บนอากาศนะคะ อันนี้ครูหน่อยเริ่มใส่ชื่อแล้วตรงนี้เขาเรียกว่าแสงสะท้อนนะคะ ตรงที่แสงสว่างตรง ใกล้เลข7นะคะ ด้านส่วนข้างหน้าเรียกว่าแสงสว่างนะคะ หรือแสงสว่างจัดนะคะ นอกนั้นจะเป็นเงาของวัตถุธรรมดา จนมาถึงเงาที่มืดที่สุดก็คือเงาตกทอดนี่เองนะคะ ลองฝึกบ่อยๆนะคะ ฝึกบ่อยๆ แล้วนักเรียนจะชำนาญ เราจะสามารถวาดภาพเหมือนจริงได้เลยนะคะ ลองดูนะคะ